แผนการยึดครองประเทศไทยภายใน10 ปี กลยุทธ์ที่ใช้มีดังนี้ ต้องเจาะให้เลือดไทยมันไหลหมดตัว แล้วมันจะค่อยๆตาย โดย 1. ยุยงให้มันทะเลาะกันในหมู่พระสงฆ์ กษัตริย์ นักการเมือง ประชาชน นักศึกษา อาจจะใช้เงินมากก็ต้องยอม 2. ขโมยเด็กไทยพุทธที่ทำมา 39 ปี ต้องทำต่อ เพราะเด็กพวกนี้ใช้งานได้ผลดี แต่เหลือไม่กี่ร้อยคน คงต้องใช้เงินไปซื้อตามภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือสลับในภาคกลาง ถ้าไม่ได้ไทยพุทธตามจำนวนก็ต้องหลอกพ่อแม่มุสลิมว่าจะส่งไปเรียนนอกแหล่งสลัม โดยนำไปเรียนทางภาคใต้ก่อน อย่าเอาเด็กอายุเกิน10 ปีเด็ดขาด จำไว้ว่าคนของมันต้องฆ่าฟันกันเอง 3. การพนันหวยมาเล เราต้องเป็นเจ้ามือเพียงผู้เดียว ดูว่ายังมีไทยพุทธเป็นเจ้ามือหรือไม่ ถ้ามีก็ให้ฆ่าทิ้งเสีย เพราะเงินส่วนนี้ต้องใช้มาก เจ้ามือเราต้องแทรกไปทุกตำบลทุกหมู่บ้าน ได้รับซื้อหวยไทย หวยออมสิน หวยธกส. ด้วยเงินมันใช้ค่ามัน เพิ่มหวยมาเล4 ตัวไปยังจังหวัดอื่นๆ นอกเหนือ3 จังหวัดที่เราครอบครองได้แล้ว จ่ายสูงกว่าหวยไทย ตอนนี้ทักษิณไปแล้วก็ยิ่งง่าย 4. การจ้างคนทำลายพระสงฆ์วัด ต้องทำต่อเนื่อง เอาคนของเราเข้าไปแทรกในวัดให้มากที่สุด ตีโอบจากทางเหนือลงมาโดยเร็ว เราเสียเด็กจู่โจมที่ฝึกมาอย่างดีไปมากก็ต้องหาเพิ่มขึ้น 5. อย่าให้ไทยพุทธและอิสลามได้มีความรู้ ศพช่องต้องเผาโรงเรียนเพิ่มปอเนาะ เพื่อเป็นการปลุกระดม เร่งให้มุสลิมชายหญิง อายุ 12-13 ปีแต่งงานให้ได้กำลังคนมากที่สุด 6. การดึงเศรษฐกิจของมันมาเป็นของเราต้องเร่งทำ เข้าร่วมลงทุนโดยใช้มุสลิมพื้นที่เข้าไปซื้อที่ดินกิจการรีสอร์ท โรงแรมฝั่งตะวันตก ต้องเก็บเป็นกลุ่มของพวกเราโดยเร็ว ภายหลังจะได้เปลี่ยนมือไปเป็นของเราง่ายขึ้น และคืบคลานไปซื้อภาคอื่นๆ หรือในกรุงเทพก็ต้องทำ ไม่ต้องห่วงเรื่องเงิน 7. เร่งทำลายกิจการในพื้นที่ทุกกิจการ เริ่มจากธนาคาร สถานที่ราชการ ศูนย์การค้า เร่งฆ่าคนจะได้ไม่เข้าโชว์รูมรถ สถานีรถไฟ ขนส่ง ท่าอากาศยาน แก๊ส ปั๊มน้ำมัน กิจการใดๆไม่ใช่มุสลิมให้เร่งทำลายโดยเร็ว ให้ส่งสารให้พวกเรารู้ก่อนลงมือทำ คนของเราจะได้ไม่โดนลูกหลง เพราะต้องเอาอิสลามหรือพุทธใต้บางกลุ่มไว้ใช้งานของเราก่อน 8. การฆ่าพุทธเพิ่มมุสลิมทำให้ได้วันละ 2,000 คน เดือนละ 60,000 คน ปีละ 720,000 คน การที่คนของเราไปแต่งงานกับคนพุทธ ดึงคนมาให้ได้ ลูกจะเป็นมุสลิมปีละ 5 ล้านต้องทำให้ได้ หลังจากนั้นจะทวีคูณ เป็นการกลืนคนโดยง่าย การมีมุสลิมไว้ต่อรองเป็นสิ่งสำคัญ 9. เน้นการแย่งชิงผู้ที่มีฐานะทางเศรษฐกิจ โดยใช้สุลต่านหรือพระองค์หญิงที่เกิดจากรายาประไหมสุรีมาเดวีก็ต้องทำ เลือกแต่งกับผู้มีเงินมีตำแหน่งโดยเฉพาะสายการบินกิจการเหล็กทองแร่อื่นๆ กระจายเรื่องนี้ลงไปให้มุสลิมทางใต้ด้วย ครอบงำกิจการโทรคมนาคมอย่างเงียบ อาจใช้คนจีนที่มีเชื้อสายมุสลิมเข้าไปก่อน 11. การวางคนของเราเข้าไปในกิจการเงินทุกองค์กร การมีเงินคือการมีอำนาจ นำแนวคิดนี้ใส่หัวมุสลิมทุกคน เมื่อคนของเราคุมคลังกองกำลังการเงินในทุกหน่วยงานแล้วจะได้ต่อรองให้มุสลิมอยู่ในตำแหน่งสูงๆทุกกระทรวง ขณะนี้ได้ผลปานกลางเท่านั้น ต้องให้ได้เป็นผู้ว่าการรัฐทุกรัฐทุกตำบลทุกหมู่บ้าน หรือแม้แต่วัดไทยก็ต้องใช้คนของเราเข้าไปทำบัญชี ต้องคุมวัดให้ได้ด้วย ในกิจการของธนาคารกรุงไทยได้ผลพอประมาณ ต้องให้กลุ่มมุสลิมเข้าไปในธนาคารอื่นด้วย เพิ่มธนาคารสงเคราะห์อีก เพราะจะได้ช่วยกลุ่มมุสลิมให้มีฐานะ ต่อไปค่อยเข้าไปธนาคารของต่างชาติ 11. สร้างสถานการณ์เรื่องมุสลิมให้ถูกรังแกต้องทำต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการเข้าใจผิดให้มาก ให้กลุ่มอาเคดารู้ส่งต่อให้ขบวนการก่อการร้ายในอินโด เข้าดำเนินการทำลายมัน 12. การทำแผนที่ในจุดสำคัญสำคัญในเมืองหลวง เมืองใหญ่ๆในไทย ต้องเร่งทำให้เสร็จ เด็กของเราที่ส่งไปเรียนตามสถาบันดังๆ เวลาว่างให้เร่งทำช่วยกัน เรื่องเงินไม่ต้องห่วง ให้ใช้เงินที่เก็บมาจากค่าคุ้มครอง4จังหวัดใต้ลงไป และเร่งออกข่าวทั้งวิทยุทีวี โทรทัศน์ มือถือ ให้กลุ่มอัลเคดา กลุ่มก่อการร้ายระหว่างประเทศรู้ให้ได้ ให้มหาเทโมฮัมหมัดดำเนินการต่อ 13. การปลุกระดมมุสลิมในอยุธยา นครสวรรค์ต้องเร่งทำเหมือนทุ่งครุ หนองจอก มีนบุรี ซึ่งดีมาก ส่วนที่เชียงรายบางแสนทำต่อเนื่อง ทางโรงเกลือคนของเราไปสำรวจแล้ว เอาคนของเราข้ามไปฝั่งเขมร หุ้นคาสิโนตามมอเตอร์ตะเข็บชายแดน รวมทั้งคาสิโนที่เกาะสอง ขณะนี้คนของเราอยู่ในระนองมากพอแล้ว พอเหมาะกับการจะเอาภาคใต้ไว้ทั้งหมดก่อน เร่งสร้างมัสยิดเล็กๆ อย่าให้พุทธมันไหวตัว เร่งแทรกซึมเหมือนน้ำ 14. ส่งคนเคลื่อนไหวไปบอกมุสลิมที่ร่ำรวยจากการทำธุรกิจมีรายได้ดี รายได้มาก ลงขันส่งเด็กมุสลิมไปนอก และเด็กพวกนี้ฝึกมาจากอัฟกานิสถานได้ผลดี เร่งทำต่อเนื่องอย่าหยุด ที่ปากีสถาน อินเดียเราทำเหมือนกัน เกือบครึ่งของอินเดียเป็นมุสลิมภายใน6ปี ครึ่งหนึ่งของไทยต้องเป็นมุสลิมภายใน10ปีต้องกลืนให้หมด เรื่องนี้เป็นความลับและก็ต้องเพิ่มแขนงแพทย์ 15 การวางแผนสืบทอดระยะยาวปลุกจิตสำนึกบ่อยๆ ท่านมหาเทมูฮัมหมัดบอกว่า ถึงแม้รุ่นท่านไม่ทันก็ต้องทำต่อไป โดยมีรุ่นเราและรุ่นเด็กสืบทอดไปทุกๆหน่วยงานของเรา เลือกเด็กที่ฉลาดรักด้านศาสนาเป็นผู้นำ ปลูกฝังทำเพื่ออัลเลาะห์ให้ได้ขึ้นสวรรค์ทุกๆเวลาละหมาด การสร้างผู้นำในทุกกลุ่มสำคัญโดยเฉพาะหน่วยค่าแผน 2 4 8 16 32 ใช้ได้เสมอ เน้นการฟังมวลชน 16 การล่อใจคนพุทธ การเปลี่ยนศาสนา ให้กู้เงินไม่มีดอกเบี้ย ต่อไปจ่ายเล็กน้อย หวังผลภายหน้า พวกนี้จะจ่ายกลับมาภายหลัง ทำต่อไปเหมือนโซ่ 17 การฮุบกิจการภายหลัง ดูว่าหุ้นส่วนใดไม่ระวังตัว ให้บอกขบวนการก่อการร้ายในอินโดเข้ามาดำเนินการทำลายล้าง ฆ่าหุ้นส่วนแล้วดึงกิจการมาไว้ในมุสลิมใต้ก่อน 18 การอำนวยความสะดวกชายแดน ทุกจุดให้มันเอาเงินมาทิ้งที่เรา การเข้าออกสะดวกการให้บริการที่ดีเน้นเกนติ้ง เพราะคนของมันเข้ามามากๆ ส่งคนของเราเข้าไปตีสนิท สืบถามเรื่องกิจการภูเก็ตกระบี่พังงา เรายึดแถวนี้ให้ได้ทั้งหมด เพื่อจะได้คุมด้านการท่องเที่ยวให้เป็นของเรา 19 เป็นที่น่ายินดีขณะนี้ เร่งส่งคนเข้าแดนไทยให้มากที่สุด ก่อนที่มันจะสำรวจทะเบียนใหม่ การมีถิ่นฐานในไทยก็เป็นการซื้อที่ดินของมันไว้ให้มากที่สุด ก่อนที่มันจะกั้นแดน เราต้องล้ำทุกตารางเซน 20 ทุกครั้งที่มีโอกาสเราต้องขอโน่นขอนี่ที่เป็นประโยชน์ต่อเราให้มากที่สุด การวางตัวคนเข้าพรรคการเมืองไปสู่เส้นทางบริหาร การเข้าใกล้กษัตริย์เป็นเรื่องสำคัญ แหล่งศาสนาแหล่งใหญ่มากคือธรรมกาย เอาคนของเราเข้าใกล้โดยเร็ว ใช้เงินกลุ่มอัลเคดาจะส่งมาเร็วๆนี้ เข้าไปทำบุญซื้อใจวัดที่ใหญ่ๆ คนเดินสารต้องส่งแฟกให้รู้ ไม่ต้องส่งแฟกไป KL เหนือ แฟก KLT จำไว้ 21 เร่งต่อรองให้เราปกครองตนเอง การมีกฎหมายอิสลามใช้บริการใน 4 จังหวัด ต้องเร่งทำเพื่อแยกออกเป็นของเราจะง่ายขึ้น 22 ปลุกปั่น ปลุกเร้าให้มุสลิมได้ขับไล่ทหารออกไปโดยเร็ว เพื่อไม่ให้คุ้มครองมุสลิมและไทยพุทธที่นอกกรอบ ให้ออกไปจาก 4 จังหวัด ขณะนี้การฝึกของพวกเราไม่สะดวก กลุ่มปอนอถูกจับตา เราต้องเข้าไปทางบาโจ ป่าบูโดชายแดนกลันตัน 23 เรื่องยาเสพติดต้องทำต่ออาจต้องย้ายแหล่งผลิตไปในเขมรหรือลาว ส่วนในฝั่งตรงข้ามเกาะสองผลิตได้แล้วเร่งขายสะสมเงินเพื่อกิจการใหญ่ของพวกเรา ในกรณีที่โดนจับให้ทุ่มเงินจ่ายให้ตำรวจท้องถิ่น ถ้ามันขัดขืนก็เก็บมันเสีย ส่งไปไว้แถวพลุ ขณะนี้ทหารได้โจมตีแหล่งผลิต ให้เก็บอุปกรณ์ไปทางระนองใช้ถนนแดงหรือท่อระบายน้ำจะมีประโยชน์ในการหลบหนี 24 การแลกเงินไทยเป็นดอลลาร์ต้องแลกเปลี่ยนทุกวันเพื่อไม่ให้ธนาคารรู้หรือไหวตัว 25 ให้มุสลิมพื้นที่ไทยซื้อเงินบัตรเติมเงินหรือแซงชั่นอื่นๆเกี่ยวกับเงินต้องดูสม่ำเสมอเอาเงินไทยจากปัตตานีนราธิวาสสตูลยะลาซื้อไปก่อนมหาเดชจะส่งคืนขอให้แทรกการเงินให้ได้ 26 เกี่ยวกับกิจการเงินในพระสงฆ์ไทยให้แนะนำฝากที่เราส่งคนของเราตีสนิทดึงไปที่ธนาคารเราให้ดอกเบี้ยสูงกว่าที่อื่นกำไรดีสร้างความเชื่อถือแก่ธนาคารทหารไทยเงิน LB สนับสนุนอยู่แล้ว 27 การให้รายได้เพิ่มจากอาหารคนและสัตว์เงินจากขายอาหารแมวหรือสุนัขและอื่นๆดีมากเร่งสร้างฮาลาลในหมู่เราและส่งอาหรับเงินส่วนนี้จะช่วยเพิ่มมุสลิมในยุโรปสหรัฐจีนออสเตรเลียญี่ปุ่น 28 กว้านซื้อที่ดินชายทะเลที่มหาเดบอกไว้ท่านให้เร่งทำเพิ่มไม่ติดทะเลไม่เอาราคาสูงก็ต้องเอาและต้องการผืนใหญ่ๆ 29 ขณะนี้กำลังได้เปรียบให้เร่งดำเนินกฎระเบียบของเราให้เสร็จใน1ปีถ้าช้าอาจจะเสียเวลาถ้าต้องการเงินทุ่มซื้อให้จ่ายไป 30 ระวังการดักฟังการสื่อสารการรู้เอกสารข้อมูลประชุมทุกเรื่องเก็บมิดชิดการรับฟังข่าวราชการต้องทำให้ได้ทำต่อ มุสลิมรับข่าวสารส่วนล่างยังใหม่ไม่ต้องเขียนบันทึก 31 ติดต่อเรื่องที่หลบซ่อนกลุ่มนกเขาชวาติดต่อไปล่วงหน้าทุกครั้งบ้านไทยพุทธที่พ่อแม่ถูกฆ่าดึงเด็กมาเป็นของเราเปลี่ยนประวัติศาสตร์ย้ำประวัติศาสตร์ที่เปลี่ยนทุกวันอิหม่ามถูกฆ่าให้ฆ่าพระอุสตาดถูกฆ่าให้ฆ่าครู 32 ผลักดันเรื่องมุสลิมโดนรังแกโดยทหารตำรวจฆ่าต้องทำต่อไป และผลักดันให้เข้าไปหามหาเดออกข่าวให้มุสลิมกลางส่งเงินมาผลักดันให้มากกว่านี้ 33 ดึงเด็กที่พ่อแม่มีฐานะไปเรียนในปีนางอัพแลนด์ต้องทำต่อเนื่องตอนนี้มี180 คนไม่พอ2 ปีนี้ต้องให้ได้ 1,000 คนให้เร่งทำไปที่ HI กรุงเทพตรังเพื่อเป็นการฝังหัว 34 การผูกขาดสินค้าจำเป็นและอาหารเสริมกับพ่อค้าชาวไทยไม่ทำการเปลี่ยนชื่อฉลากในแดนไทยให้ทำในฝั่งเรา รวมถึงเรื่องน้ำมันเบนซินดูราคาถ้าไทยสูงให้ส่งเข้าไปถ้าไทยต่ำให้ซื้อออกมาสะสมไว้แล้วค่อยปล่อยกลับไปเมื่อราคาฝั่งไทยสูง เอกสารลับเฉพาะของขบวนการแบ่งแยกดินแดนและยึดครองประเทศไทย แปลจากภาษายาวีเป็นภาษาไทยโดยคนไทยรักชาติ ดิฉันได้รับหนังสือเล่มนี้ปี 2561 มีรุ่นพี่คนหนึ่งส่งมาให้ ซึ่งเขาบอกว่าเก็บไว้หลายปีแล้ว ตอนนั้นก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นเอกสารอะไร เพราะเรื่องราวเหล่านี้มันใหม่สำหรับดิฉันมาก แต่พอได้ศึกษาเรื่องอื่นๆประกอบกันมาสัก2 ปี ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทย ไปในทิศทางที่หนังสือเล่มนี้เขียนไว้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้กฎหมายกดดันสังคมไทยให้ออกกฎหมายพิเศษคุ้มครอง 5 จังหวัดชายแดนใต้ การทยอยใช้กฎหมายชาลีอะห์มาเรื่อยๆ แม้แต่กองทุนหมู่บ้านที่ 5 จังหวัดชายแดน ที่มีอยู่ 1,900 กองทุน มูลค่ากว่า 2,000 ล้านบาท ก็มีการผลักดันไปใช้ระบบชาลีอะห์ทั้งที่มีประชากรชาวพุทธอยู่ 20% ก็ต้องยอมรับเพราะเสียงส่วนมากเป็นมุสลิม โรงพยาบาล โรงเรียน ล้วนเปลี่ยนไปเข้าสู่ระบบชาลีอะห์เกือบหมด ด้านการเงินก็ดูดซับงบประมาณไปจนจะแห้งคลัง ตั้งแต่ธนาคารอิสลาม ฮาลาล กองทุนอื่นๆ ให้ทุนนักเรียนมุสลิมที่เขาได้คัดเลือกไว้แล้วว่าจะให้เข้าไปแทรกแซงวงราชการส่วนไหนบ้าง เพื่อจะเป็นไส้ศึกทำลายจากภายใน ส่วนพวกมันที่อยู่รอบนอกก็ตีโอบด้วยสื่อ สร้างกระแสสังคมทำลายรากฐานสังคม คือพระพุทธศาสนา ตีข่าวให้เสื่อมเสียมากๆ คนจะได้ขาดศรัทธา สร้างอัตลักษณ์การแต่งกายทางศาสนาขึ้นมา เพื่อแยกกองกำลังศรัทธาไว้ทำงานให้พวกเขา จะได้ง่ายต่อการคัดสรรว่ากลุ่มไหนควรจะโดนทำลายก่อน กลุ่มไหนควรจะโดนทำลายทีหลัง นั่นหมายถึงว่าเขาจะใช้อิสลามทำลายพุทธ หลังจากนั้นเขาก็จะทำลายมุสลิมเหล่านี้ทั้งหมด เพราะเขาเพียงใช้มุสลิมไทยทำงานให้เท่านั้น และนำคนของเขาที่เชื่อว่าเป็นมุสลิมบริสุทธิ์ เข้ามายึดครองดินแดนแห่งนี้ และอื่นๆอีกหลายอย่างเป็นไปตามแผนการดังกล่าวทุกประการ ขบวนการแบ่งแยกดินแดนนี้เลือกชาวมุสลิมชายแดนใต้ที่ถูกกล่อมให้มาร่วมขบวนการในปอเนาะ ฝึกให้เป็นฝ่ายปฏิบัติการแทนพวกเขา เพื่อทำลายและยึดแผ่นดินไทยของพวกเขาเอง หลอกใช้เด็กไทยที่บริสุทธิ์ล้างสมองให้เกลียดแผ่นดินเกิดตนเอง พอโดนจับได้โดนวิสามัญก็ประโคมข่าวให้ร้ายภาครัฐ ให้ร้ายชาวพุทธ ส่วนมุสลิมที่ไม่เห็นด้วยก็จะถูกฆ่าตาย และถูกเบียดให้ออกจากพื้นที่เช่นเดียวกับชาวพุทธ นี่คือขบวนการทำลายชาติที่ใช้คนของเรา ใช้ทรัพยากรของเรา โหดเหี้ยมมากนะคะ ช่วยกันเผยแพร่แผนการอุบาทนี้ออกไปให้มากๆด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ